ชวนทุกท่านออกไปหาความสุขทันใจเที่ยวลำปางไม่ต้องรอ Unseen New Chapters หรือแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในมุมใหม่ของภาคเหนือและเมืองไทย เป็นหมุดหมายใหม่ของนักเดินทาง วัดพระธาตุดอยพระชาน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของลำปาง มีจุดที่น่าสนใจภายในวัดได้แก่ พระธาตุสีขาว โดดเด่นตระหง่านบนยอดฉัตรมีสีทอง พระใหญ่ไดบุตสึหรือพระอมิตภพุทธะ จำลองมาจากวัดโคโตคุอินเมืองคามาคุระ ของประเทศญี่ปุ่น หน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตร มีเนื้อออกสีเขียวฟ้า เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งทยานมุทธา หรือปรางสมาธิ ประตูโทริอิ วัดพระธาตุดอยพระชาน มีกระดิ่งให้เขียนเพื่อขอพร พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในศาลาวัดพระธาตุดอยพระชาน ด้านหลังวิหารมีภาพปูนปั้นนูนต่ำลายต้นโพสีทอง มีชื่อเรียกว่า โพธิปักขิยธรรม วิหารสมเด็จองค์ปฐม ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่า สมเด็จพระพุทธสักขีทศพลญาณ พิชิตมารวิกรม ปฐมสัมมาสัมโพธิญาณ ศรีพระชาญบรรพต เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ประทับอยู่ภายในซุ้มเรือนแก้ว ตัวอุโบสถโดดเด่นด้วยบันไดนาครอบบริเวณวัด จุดชมวิวทิวทัศน์ตัวอำเภอแม่ทะและอำเภอใกล้เคียง ซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถขึ้นมาชมวิวสูงของเมืองลำปาง ชมบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่น และชวนให้หลงไหลมากๆเลยครับ จากสถานที่ท่องเที่ยว Unseen New Chapters เมืองลำปางของเรา จะขอพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อที่หมู่บ้านหัตถกรรมแกะสลักไม้บ้านหลุก ไปชมงานหัตถศิลป์แห่งภูมิปัญญาชาวลำปาง ที่สืบทอดภูมิปัญญาสู่ผลงานที่สวยงามและทรงคุณค่า เรามีชีวิตชีวาจนได้รับรางวัลการันตีหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว พลาดไม่ได้ตามมาชมกับชามตราไก่ สินค้าเลื่องชื่อของเมืองลำปาง มีให้ชมทั้งชามไก่ขนาดเล็กที่สุดในโลก ชามไก่ทองคำแท้ ชามไก่บางที่สุดในโลก ชมสาธิตการปั้นชามแบบโบราณ สมัยใหม่ และการวาดชามไก่สุดวิจิตรงดงามอ่อนช้อย ชมเตามังกรโบราณและโรงถ้วยขนมแห่งแรกของประเทศไทย พิพิธภัณฑ์มิวเซียมธนบดีแห่งนี้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม กินรีโกอวอร์ด สาม ปีซ้อน อีกหนึ่งวัดที่เป็น unseen ของลำปาง วัดพระพุทธบาทสุทธาวาส ตั้งอยู่บนภูเขาที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยประมาณ แปดร้อย เมตร ด้านบนบริเวณวัดจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งทางด้านขวา เป็นบันไดขึ้นไปบนองค์พระธาตุสีทอง จากมุมนี้จะเห็นอำเภอแจ้ห่ม และแนวสันเขาหินปูนด้านทิศใต้ จะเป็นบันไดขึ้นไปศาลาสวดมนต์ มุมนี้จะเห็นเจดีย์น้อยใหญ่เรียงตัวกระจายไปตามแนวสันเขาหินปูนด้านทิศเหนือ โดยบริเวณตรงกลางจะมีพระวิหาร ภายในมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปสักการะหรือนั่งพักรับลมเย็นๆได้ ผมมาเที่ยวปุ๊บ ความสุขก็มาปั๊บ โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ